ดอกดกๆของ Rudbeckia เนี่ยเพื่อนๆห้ามเอาไปทิ้งเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเก็บดอกแห้งๆนะครับ เอามาเพาะเป็นต้นกล้าได้อีกเยอะเลยนะครับ ในตัวอย่างเนี้ยนะครับเพื่อนๆผมเอามาทดลองเพาะให้กับเพื่อนๆดูนะครับ เป็นแค่หนึ่งดอกเท่านั้นนะครับ ก็ได้ต้นกล้ามาเต็มกระถางตรงนี้เลยนะครับ เท่าที่กะด้วยสายตาเนี่ยนะครับ ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า สามสิบ ต้นเลย อันนี้คือจากแค่ดอกเดียวนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผมได้ทำการเพาะเมล็ดไว้ในกระถางแล้วเนี่ยนะครับ ประมาณสักสองสัปดาห์ เพื่อนๆก็จะได้ต้นกล้าออกมานะครับ พร้อมกับระบบรากที่แข็งแรงมากๆ วันนี้ก็ได้เวลานะครับที่จะย้ายลงไปในกระถางใบใหม่นะครับ ในส่วนของเคล็ดลับในการดูแลนะครับ ผมเองก็จะใช้ตัวผงเลี้ยงรากรูเตอร์เนี่ยนะครับ ใช้ตั้งแต่การเพาะเมล็ด การย้ายต้นกล้า เปลี่ยนกระถาง รวมถึงไม้ต้นใหญ่ๆที่จะงักการเจริญเติบโต วิธีการใช้ง่ายๆครับ ก็แค่ผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นหรือว่ารดลงไปนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ จากต้นกล้าเล็กๆ วันนี้ก็ได้ย้ายกระถางลงไปในกระถาง หก นิ้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะเลี้ยงให้โตแล้วก็ออกดอกเลยครับเพื่อนๆ ตามด้วยปุ๋ยอินทรีย์ชิโร่แล้วก็ตัว Power Stone เนี่ยผมจะใช้คู่กันเสมอนะครับ นี่เห็นไหมครับว่าระบบรากเนี่ยแข็งแรงดีมากๆเลยนะครับ ผมได้ทำวิดีโอมาให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ ตั้งแต่การเพาะเมล็ด การย้ายกระถางเพื่อนๆติดตามนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะอัปเดตเวลาที่เขาติดดอกรับประกันได้เลยว่าดอกดกสีสดขั้วเหนียวอย่างแน่นอน สำหรับเคล็ดไม่ลับผลิตภัณฑ์ทุกตัวเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดเอาไว้ให้นะครับ